فألف بين قلوب الله لكم آياته لعلكم
จงยึดมั่นในศาสตร์แห่งอิสลามเสมอ จนกว่าชีวิต
Niat yang penuh dengan keindahan indah hanya apabila
ในวันนี้คือวันสดใส
นะครับนะ ศิลปะที่เราดูตรงนี้เราจะได้มาดูชุดต่อไปนะครับให้เขารู้จัก การออกกำลังกายให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดนะครับนะ นี่สุดยอดนะครับนะ เชื่อว่าถ้าเราตอนนี้นะครับ ของอินโดนีเซียนะครับนะ ที่มาเก็บตัวอยู่กับทีมชาติไทยที่กุมภาพันธ์นี้นะครับขอต้อนรับนักกีฬาแลกเปลี่ยนนะครับมูฮัมหมัดซาฟรี นะครับอยู่เฟกาซี่นะครับของเขาสำหรับ น้องๆที่อยากจะได้ลายเซ็นก็
ผมและคณะที่มาด้วย
เราดีนะ
ศึกษาชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
สุดๆไงล่ะ
ประชาสัมพันธ์1 ทุ่ม 1นะคะขอให้ส่งตะกร้าแครอทมาที่กองบริ
3 4
กีฬาสีของโรงเรียนตันในครั้งนี้ที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์หลักคืออะไรบ้าง
จริงๆแล้ว กีฬาทุกกีฬา ย่อมเป็นสิ่งที่ดีเนาะทุกคนก็อยากจะเล่นกีฬาแต่กีฬาสีของอัตตันเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเล่นอย่างเดียว คือการที่จะทำให้ทุกคนรู้จักคำว่าแพ้ ไม่ได้ต้องการความชนะ แล้วก็รู้จักการทำงานด้วยกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อัตตัน เข้มแข็งทุกวันนี้เพราะอัตตันเป็นทีมที่เข้มแข็ง กีฬาก็เป็นสิ่งที่จะมายืนยันเท่านั้นเองว่า เราเป็นทีมยังคงเป็นทีมเดียวกันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะฝนตกไม่ว่าจะฟ้าร้องหรืออะไรนั่นคือไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้กีฬาเราหยุดชะงักไป เพราะเราไม่ได้หวังจะเล่นกีฬาแต่เราหวังว่าจะเป็นทีมกัน นั่นคือทีม วันนี้ผมก็ดีใจ ที่ทีมของศิษย์เก่าที่ทำผลงานระดับชาติ ระดับอะไรมาเล่นของประจักษ์ศิลัตก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย แล้วก็มีโค้ชแล้วก็มีครูฝึก ของระดับชาติมาด้วย ผมก็ภูมิใจและที่สำคัญ บุคคลสำคัญของบ้านเมือง ก็ยังให้ความสำคัญกับกีฬาเราด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจ ไม่ใช่ว่าท่านมาแล้วเราดีใจ แต่ท่านมา ก็เพื่อที่จะบอกว่า เราเป็นเราวันนี้ ก็เพราะเรามีใจแบบนี้ เพราะฉะนั้นการจัดกีฬาสีถึงแม้ว่าจะแบ่งเป็น2 วันผู้หญิง2 วันผู้ชาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น <coughs> มันไม่ได้อยู่ที่ว่า จะจัดการคนละประเภทแล้วก็จัดการประเภทเดียวกันเพียงแค่ลดสิ่งที่จะทำให้สังคมมัน โจมตีว่าสังคมมุสลิมเป็นสังคมที่นอกเฟะอะไรเลยเขาไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ <coughs> ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเดินทางมาไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย จะเรื่องในโอกาสอะไร กีฬาก็เป็นตัวเชื่อมที่ดี นอกจากว่าเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่ทำเล่นกีฬาด้วยกัน เขาจะต้องเป็นทีมที่ดีเขาต้องไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแต่ว่าเขาเล่นด้วยกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์คงจะ ไม่กล้าที่จะนำคนอื่นแล้วต่อไป แล้วก็อาจารย์ก็คงจะไม่ยอมให้คนอื่นตามหลังอาจารย์ต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นที่ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ ไปด้วยกัน อยู่ข้างๆแล้วก็ไปด้วยกันอาศัยกีฬาหรืออาศัยอย่างอื่นที่สามารถพัฒนาเยาวชนให้ของเรา ให้เป็นผู้นำของบ้านเมืองนี้ให้ได้ ต้องมีหลักธรรมาภิบาลในการบริหาร กีฬา เป็นอุปกรณ์ในของชีวิตเราประเภทหนึ่ง ที่ไม่มีคำว่าช่อฉน
อืม
ที่ไม่มีคำว่าฉ้อราษฎร์บังหลวง
อืม
ที่ไม่มีคำว่าโกงกัน
อืม
ชนะก็คือชนะ แพ้ก็คือแพ้ จะชนะหรือแพ้ ก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือ
อืม
เพราะฉะนั้นใครมีฝีมือที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ นั่นคือกีฬาที่เพียวจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเห็นลูกๆ อยากจะเห็นโรงเรียนอื่น อยากจะเห็นคนทั้งประเทศ เข้าใจคำว่ากีฬาให้ดี
อืม
อย่ามุ่งที่จะเอาชนะ อย่ามุ่งที่อยากจะแพ้ อย่ามุ่งที่จะได้มาซึ่งชัยชนะโดยวิธีการที่ ไม่สะอาด การเมืองก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่าง มันก็จะมีผสมปนเป แต่เป้าหมายคือคุณภาพชีวิตที่ดีของคน นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะได้ อยากจะเห็น
อีกประเด็น